Hi everyone, I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ Today I would like to talk more about comparison นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ ซึ่งเราก็ผ่านไปแล้ว 2 ระดับ คือระดับเท่ากันแล้วก็ระดับขั้นกว่าใช่ไหม วันนี้ก็มาอีกขั้นหนึ่ง เป็นขั้นสุดท้ายของการเปรียบเทียบ นั่นก็คือขั้นอะไรเอ่ย Who is the tallest woman? Who is the tallest woman? นะผู้หญิงที่สูงที่สุดนะไม่ได้สวยนะ สูงที่สุด tall แปลว่าสูงนะคะ ผู้หญิงที่สูงที่สุดคือใครกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของขั้นสุดกันนะคะ การเปรียบเทียบขั้นสุดนะ superlative degree มีการเปรียบเทียบตั้งแต่ 3 สิ่ง 3 อย่าง 3 กลุ่มขึ้นไป แล้ววิธีการทำเป็นขั้นสุดนะ สวยที่สุด ดีที่สุด เก่งที่สุดนะคำว่าที่สุดเนี่ยทำอย่างไร ก็คือ the นะ มี the นำหน้า adjective นะคะ แล้วก็เติม est ที่ adjective ค่ะ ใช้ the ตามด้วย adjective แล้วก็เติม est ท้ายคำคุณศัพท์ เช่น long longest short shortest tall tallest small smallest sweet sweetest rich richest นะคะคำคุณศัพท์พวกนี้ก็เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ยาวที่สุด สั้นที่สุด สูงที่สุด เล็กที่สุด หวานที่สุด รวยที่สุด นี่ก็ her name is อันนี้ภาษาพินอินนะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่จะทำให้เราสามารถอ่านภาษาจีนได้อย่างใกล้เคียง คุณครูก็จะลองอ่านดูนะคะว่าชื่ออะไร พวกเราเรียนภาษาจีนมาแล้วใช่ไหมคะ ชื่ออะไรเอ่ย Her name is จางจือยูจางจือยู She is 226 centimeters. She is the tallest of all friends. แปลความได้ว่า ชื่อของหล่อนคือจางจือหยู หล่อนสูง 226 เซนติเมตรหล่อนสูงที่สุดในบรรดาเพื่อนทั้งหมดนี่คือภาพนี้ก็คือรุ่นเดียวกับเพื่อนๆนะคะ แต่จางจือหยูเนี่ยเขาสูงที่สุดเลยประตูบ้านเข้านี่คือต้องย่อตัวเข้าอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะชอบเล่นบาสด้วยซ้ำนะคะ นี่ก็บอกว่าจากคุณสมบัติที่ว่าขั้นกว่าเติม er ใช่ไหมคะ ขั้นสุดก็เปลี่ยนเป็นเติม est ส่วนลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว ก็เติมแค่ st แล้วก็มีคำสั้นไม่เกิน 2 พยางค์ประกอบไปด้วยสระ 1 ตัว ตัวสะกด 1 ตัว ต้อง double พยางค์สุดท้ายแล้วค่อยเติม est คล้ายๆกับขั้นกว่าเลยค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนจาก er เป็น est ไม่ยากใช่ไหม Examples นะคะ ตัวอย่าง Lizzie Velasquez นะคะ ก็ออกเสียงให้มันใกล้เคียงกว่าของเขาอะสำเนียงเขาอะเนาะ Lizzie is the thinnest woman in the world นะคะ Lizzie Velasquez is the thinnest woman in the world thin แปลว่าผอมใช่ไหมบอบบาง คนไทยจะใช้แรงๆก็คือ เรียกเพื่อนว่าอีแห้ง อีแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ thinnest แปลว่าผอมที่สุด เป็นผู้หญิงที่ผอมที่สุดในโลกเลยนะหน้าตายังไง อันนี้คุณครูไม่ได้เอาความน่าเกลียดเข้ามาให้เรานะคะ เพราะว่า ลิซซี่เวลาสเควสเนี่ยเขามีดีอย่างมาก ดีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ไม่ใช่เป็นคนเกิดมาแล้วเป็นคนเหมือนคนพิการประหนึ่งว่าไร้ความสามารถ แต่หล่อนมีความสามารถมากกว่าคนที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์เสียอีก อันนี้คือจะเอาตัวอย่างมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราอย่าไปดูที่รูปร่างหน้าตา แต่ให้ดูที่มันสมองและความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนเขาเก่ง ต้องดูก่อนว่ากว่าเขาจะเก่งได้เขาต้องฝึกฝนขนาดไหนนะ Lizzie Velasquez is the thinnest woman in the world นะ เป็นผู้หญิงที่ผอมที่สุดในโลกเลยนะคะ มาดูประวัติเขาหน่อยเนาะเขาเป็นใครนะ ปัจจุบันนี้เขาเป็นนักพูด นักเคลื่อนไหว นักให้กำลังใจค่ะ ให้ผู้คนได้เกิดแรงบันดาลใจ ฟังที่เธอพูดแล้วมันจะฮึดสู้ขึ้นมา กับสภาพร่างกายของเธอซึ่งเป็นโรคที่มาแต่กำเนิดค่ะ เดี๋ยวครูเราจะลองอ่านชื่อภาษาอังกฤษดูนะ เอาแบบใกล้เคียงเนาะ Marfanoid Progeroid Lipodystrophy Syndrome นะ เป็นโรคที่เกิดจากร่างกายไม่สามารถสร้างไขมันได้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถสะสมไขมันได้ ก็ทำให้เธอว่ากินเท่าไหร่เธอก็ไม่อ้วน ก็คือเธอก็จะผอมเนื้อติดกระดูกแบบนี้ค่ะ เธอเกิดนะเมื่อปี 32 นี่เอง 2532 นะ ออสติน เท็กซัส อเมริกานะอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ น้องมีน้องเหมือนกัน แต่ว่าน้องเธอไม่เป็นนะ มีเธอคนเดียวที่เป็น แต่ความไม่สมบูรณ์ทางร่างกายมิสามารถนะบดบังความสามารถของเธอได้ เธอเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เรื่องราวของเธอเป็นที่น่าประทับใจอย่างมาก ก็มีคนเอาไปสร้างหนัง A Brave Heart A brave แปลว่ากล้าหาญจำได้ไหม Heart แปลว่าหัวใจ A Brave Heart หัวใจที่กล้าแกร่งนะของลิซซี่ เอาไปทำเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เลยนะนอกจากนั้นก็จะมีการเขียนหนังสืออีก แล้วเป็นหนังสือที่ best seller มาก ขายดีที่สุดนะ มีตั้งหลายเรื่องนะ เป็นการเขียนนะเรื่องที่สามารถให้ผู้อ่านนะ มีแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตและคิดทำอะไรในแง่บวกมากขึ้นนะทำอะไรไม่ได้ฆ่าตัวตายอันนั้นไม่ใช่นะคะ ลองมาอ่านหนังสือของลิซซี่ดูนะคะ อันนี้ครูเอามาเพื่อว่าพวกเราที่สนใจอะไรสักอย่างลองไปค้นคว้าหาดูนะคะเผื่อจะเกิดแรงบันดาลใจมากขึ้น ขั้นสุดค่ะลงท้ายด้วย e ก็เติมแค่ st จำได้ไหมลงท้ายด้วย e เติมแค่ st ค่ะ เช่น nice สวย nicest สวยที่สุด large largest กว้างใหญ่ที่สุด brave กล้าหาญ bravest กล้าหาญที่สุด wide widest อ้าว ตกตัว t ไป เดี๋ยวเติมตัว t ให้คุณด้วยนะ ต่อไปค่ะ รัสเซียดูรัสเซียประเทศรัสเซียนะคะ เขาบอกว่า Russia is the largest country in the world by area area แปลว่าพื้นที่ บอกว่า Russia is the largest country in the world by area บอกว่าประเทศรัสเซียเนี่ย เป็นประเทศที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก โดยคำนวณถึงพื้นที่นะคะ ไม่ได้พูดถึงประชากรนะ พูดถึงพื้นที่ค่ะ ไป คุ้นๆไหม อันนี้กะตะ Beach is one of the best beaches in Phuket. กะตะ Beach is one of the best beaches in Phuket บอกว่าชายหาดกะตะเนี่ย เป็นหนึ่งในบรรดาชายหาดที่ดีที่สุดในภูเก็ตค่ะ ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ South of Thailand นะ exercise exercise อีกแล้ว อันไหนตัวไหน exercise นะคะ แต่ถ้าตัวอย่างออกเสียงว่า example นะ Fill the tables with comparison. Fill the tables with comparison. Table แปลว่าโต๊ะค่ะ แต่นอกจากแปลว่าโต๊ะแล้วยังแปลว่าตารางได้อีกด้วยค่ะ นะก็มี adjective ที่ยังไม่ได้เปรียบเทียบมา ก็ให้เราไปทำเป็นขั้นเท่ากัน ขั้นกว่าขั้นสุด แล้วก็เอาความหมายมาให้ครูด้วยนะ มันมีหมดแล้วนะคะ ที่เรียนมาแล้ว แค่เราไปจัดระเบียบให้มันมาเรียงหน้ากระดาน แล้วจะได้ดูความแตกต่างของแต่ละระดับขั้นนะมี positive นะขั้นธรรมดา comparative ขั้นกว่า superlative ขั้นสุด แล้วก็ meaning ก็คือความหมาย ตัวอย่างคือ big ขั้นเท่ากันนะขั้นธรรมดา as big as Comparative ขั้นกว่า bigger than superlative ขั้นสุด the biggest meaning ก็แปลว่าใหญ่นะใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดนะที่เหลือ tall nice short slim wide ไปทำมาแล้วกันนะคะ แค่เท่าไหร่เอง 5 ตัวเองนะแล้วลองแต่งประโยคดูว่าหนูแต่งได้ไหมนะ ไงแล้วคงเจอกันคราวหน้า วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้วล่ะ Goodbye ค่ะ